นี่คืออะไร
มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว เจ้าของคือคุณพี่สุดหล่อและคุณพี่สุดสวยไปไหนไม่รู้ได้ยินเสียง <laughs> อันนี้คือเจ้าของร้าน
โอ้ทำน่ารักมาก นี่หมายถึงว่าปอกทั้งลูกหรือไงครับพี่
ปอกแล้วคว้านมาทั้งลูกครับผม ครับก็จะใช้เป็นงานฝีมือหน่อยครับอันนี้ ครับเป็นของบ้านแพ้แท้
ชอบตรงที่ว่าเป็นอย่างเงี้ย
ครับผม
ชอบตรงที่มีที่จับที่ห้อย
อ่า นี่โชว์หน่อย โชว์หน่อย
เนี่ย ชอบตรงนี้ล่ะ
นี่
ครับสวัสดีครับผมนายพนมกรฉัตรโชติมาศประธานตลาดท่าเรือ คลองคาง ตลาดท่าเรือคลองคางถือกำเนิดโดยท่านพระประหลัดสุทัศน์ธรรมทีโปได้ปรึกษากับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ ได้จัดทำ ตลาดชุมชนเข้มแข็ง ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ตลาดนี้จึงถือกำเนิดขึ้นโดยเมื่อก่อนนี้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ท่าเรือเก่าแล้วต่อมาพอมามีสะพานข้ามแม่น้ำตรงป้อมหนึ่งเนี่ยสถานที่นี้ก็กลายเป็นพื้นที่ขาดการใช้สอยประโยชน์มาตลอดโดยท่านพระประหลัดสุทัศน์ธรรมทีโปได้จัดทำโครงการเข้มแข็งตามแนวพระราชดำริโดยปรึกษากับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ จัดโครงการนี้ขึ้นโดยพี่น้องประชาชนชาวตำบลบึงเสนาทนะครับแล้วก็ชาวเกาะยมเข้าร่วมอบรมในโครงการชุมชนเข้มแข็งตามแนวพระราชดำริ ตลาดท่าเรือคลองคางเนี่ยถือกำเนิดเกิดขึ้นมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาตลาดท่าเรือคลองคางเนี่ยเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ โดยท่านพระประหลัดสุทัศน์ธรรมทีโปต้องการมอบความสุขให้กับทุกๆท่าน ที่มาเที่ยวตลาดต้องชมท่าเรือคลองคาง ตลาดท่าเรือคลองคางเนี่ย ได้เปิดให้บริการมาทั้งหมดเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองหลังจากผ่านช่วง โควิด มาเนี่ยเราเราก็ปิดไปนานเหมือนกันทำให้ เราคิดว่าตลาดเราซบเซาแล้ว แต่พอเรามาเปิดอีกพี่น้องผู้อุปการะคุณทุกท่านได้ให้ความต้อนรับกับตลาดนี้เป็นอย่างดี จนเราได้ ตำแหน่งตลาดต้องชมตลาดต้องชมท่าเรือคลองคางเนี่ยได้มาจากกระทรวงพาณิชย์จังหวัดนครสวรรค์ให้ตลาดต้องชมท่าเรือคลองคางเนี่ยถือกำเนิดขึ้นในสงกรานต์ปีสงกรานต์ที่จะถึงเนี้ยตลาดท่าเรือคลองคางเนี่ยจะครบสองปี ก็อยากจะชวนให้ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านที่ยังให้ความอบอุ่นกับตลาดท่าเรือมาตลอดเนี่ยผมขอขอบคุณครับและตลาดท่าเรือเราจะอยู่ให้ความสุขกับท่านตลอดตลอดไปนะครับ ตลาดท่าเรือเราอ่ะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์อาจจะมีวันนักขัตฤกษ์ถ้าเป็นวันติดต่อไปเนี่ย เป็นวันหยุดในวันจันทร์เนี่ยเราเราก็ถ้ามันเหมาะสมเราก็จะเปิดฮะก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกจังหวัดเลยนะครับอยากชักชวนให้ท่านมา ท่านมาแล้ว ความสำเร็จของคณะกรรมการหรือพระเดชพระคุณท่านพระประหลัดสุทัศน์ธรรมทีโปเนี่ย เห็นท่านมีความสุขนั่นแหละคือความสำเร็จ นะครับคือการทำงานที่มีคุณค่าของพวกเราขอขอบคุณนะครับ